สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนิ่มนาโนนะคะ วันนี้เรามาที่บ้านพี่ไข่ยอดเทียนกันอีกแล้วนะคะ หลังจากติดตามไม้ดอกไม้ประดับกันแล้ว วันนี้เรามาติดตาม ไม้ผลนะคะ ที่สามารถกินได้ไม่ว่าจะขนุนหรือชมพู่นะคะ เดี๋ยวเรามาพบกับพี่ไข่ยอดเทียนกันก่อนนะคะ พี่ไข่สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้ ที่มาเยี่ยมพี่ไข่เห็นดาวเรืองไปแล้ว เพราะอะไรคะที่ได้ผลผลิตแบบนี้
ก็ใช้นาโนค่ะ
อ๋อ นั่นหมายถึงว่าพี่ไข่ใช้กับแปรงผักแปรงไม้ดอกไม้ประดับ พี่ไข่ก็เอามาฉีดนี่ด้วย
ฉีดหมดเลยเป็นต้นไม้ฉีดหมดรอบบ้านเลย
แบบเหลือๆก็ฉีดส่งๆไป
ฉีดส่ง
พี่ไข่คะแล้วหนูเห็นไปเนี่ยต้นชมพู่ใกล้ๆกันมีอยู่ต้นหนึ่งใช่ไหมคะ เห็นดอกเห็นอะไรด้วย เนี่ยรู้สึกดอกสะพรั่งเลยนะคะ
ดอกสะพรั่งเป็นเยอะมาก
ก็นั่นหมายถึงว่าใช้นาโนร่วมด้วย
ใช่
นาโนนะคะ
ฉีดทุกขนต้องฉีดทั่วไปหมดเพราะว่ายามันเหลือ
อ๋อ
ก็ฉีดพ่นไป
จากที่ทำการเกษตรของเราเหลือๆก็พ่นๆหวานๆกันไป
พ่นหวานๆไป
พี่ไข่ให้ยังไงคะฉีดพ่น ให้ทางใบ
ให้ทางใบแล้วก็ราดโคน
อ๋อ ให้ทาง
ล้างถังราดโคนเลย
อ๋อไอ
มัน
เสียดายเนาะตกค้างเนาะก็เลยล้างถังก็ราดโคลนสาดมันเข้าไป
ตกค้าง
ก็ได้ผลผลิตอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ
เพราะเขาต้นโตเขาต้องกินน้ำมาก
อ๋อ ใช่ใช่เหมือนเราคนโตเนาะก็ต้องทานอาหารจุหน่อยเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ เขาคนโต
<laughs> เข้าตัวเองนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาชมชมพู่กันนะคะ พี่ไข่ขาแล้วเคมีเนี่ยได้ใช้มั่งไหมคะ
ไม่ได้ใช้ค่ะ
ไม่ได้ใช้ใช้นาโนฉีดส่งไป
ไม่ได้ใช้เลย อาจารย์
อยากจะโตก็โต อยากจะเกิดก็เกิด แล้วก็ได้ผลได้ภาพอย่างที่เห็นนะคะ
เพราะว่าไม่ได้ใช้เคมีครับ นี่ชัดเจน เพิ่งมาผสมเกสร ครับบินไปบินมานะครับ ผสมเกสรนะครับ จะมีแต่ ผึ้งนะครับไม่มีพวก แมลงวันทองไม่มี ตรง นี้ชัดๆ ครับผสมเกสร ครับสวยนะครับ ชัดนะครับ จะงามขนาดนี้ ขอขอบคุณวายซีนาโนที่เราจะได้มีผลิตภัณฑ์ดีๆ เอาไว้ กินกันนะครับโดยที่ปราศจากสารพิษ ขอบคุณนะครับ
ค่ะ งั้นเดี๋ยว ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่ไข่นะคะ พี่ไข่เดี๋ยวหนูถามอีกที ตรงนี้พี่ไข่ประทับใจปุ๋ยนาโน Yes I Can YC ของเรามากน้อยแค่ไหนคะ
100% เลยค่ะ
100% พี่ไข่ยืนยัน
100% เลยค่ะ
100% นะคะ
100% ค่ะ
วู
เร่งรากเร่งผลเร่งโตด้วยแคปซูลนาโนช่วยท่านได้สบายไม้ดอกไม้ประดับก็ใช้ได้พืชสวนพืชไร่ทั้งนาข้าวไร่มันของดีๆ
้